น่ารักเชียว บัง หนึ่งสองสาม ออกไหม ข้าว ข้าวผัดไข่ด้วยผัก
No No ไปเวียงพิงอะ
เดินกลับมาทางนี้ อีกนิดนึงก็โกเหน่งอยู่แล้ว
อ่ะ เพื่อนสาวมาพอดี
ฮัลโหล
เพราะว่าถ้ามาก็เดี๋ยวจะชวนไปงานกาชาด
ไม่ทันแล้วมั้ง
ฐาน
แล้ว
สี่ห้าทุ่มงานกาชาด
ไม่ติดงาน
อ้าวเข้าไปทำไมครับเนี่ย
ไม่ติดงานหรอ ให้ไปงานกาชาดวันที่มาวันจันทร์ก็ได้วันจันทร์วันอาทิตย์เพื่อนก็ว่า
โอเค ได้ได้ โอ้นี่ดีกว่านี่
สองสาม
นี่นี่นี่น่าสนใจติ๋มเนี่ยติ๋ม โอเคอันนี้
ข้าวไม่กินแล้วจะกินอันนี้
อ่ะเห็นนี่อยากกินขนมหวานเนี่ย
แล้วพี่ได้กินโรตีมัตตบะแล้วไง
นี่ดีกว่านี่ สิ
อ่ะเอานี้ก็นี่
โอ้น่าสนใจเชียว เขามีอะไรมาก วิ่งโทษครับ
อ๋อ ตอนเช้าที่เราเดินผ่านร้านชา
อ่ะถ่ายแล้ว
เมื่อเช้าที่เราเดินผ่านร้านนี้
เหรอ
เอาแป้ง
ชานำ
เมื่อเช้าเราก็ผ่านถึง
ชาน
เปิดยังอ่ะ
หึ ไปยังเสือ
ผ่านเยี่ยว
ก็นี่ไงกลับบ้านแล้วเนี่ย
นิ้วเท้ามัน อยู่เย็น มีเจ้าหมู
โอ้โหอันนี้มีที่กั้นแล้วเว้ย นี่นี่นี่อากาศเย็นๆนี่ เดี๋ยวให้ดูสยามช็อกโกแลตดีกว่า อืม อืม ครับ แต่ก็สองร้อยกว่าไปดูไหมล่ะสยามอยาก ไม่ก็ได้อยู่มันก็แบบเออ เป็นสิทธิ์ ก็มันแพงอ่ะเฮ้ย
พรุ่งนี้เขาก็มาสิบเอ็ดโมง
หืม
แล้วพรุ่งนี้เราไม่เดินมาทางนี้แล้ว ไม่โกหก ป๋าจะลงที่เลยเหรอป๋า
อืม แต่จะเป็นรูปคู่
ลูกผู้เห็น
ฮะก็มีหัวหน้าพรรคกับ ผู้สมัคร มีผู้สมัครอย่างเดียวไม่ได้
ทำไมอ่ะกลัวคนรู้จัก
ว้าวว้าวว้าว
ทางเดิม
ทางเดิมแต่เวลาเปลี่ยน เวลาเดิมก็มี
Ah bah c'est joli, hein, ça fait.
เดี๋ยวไปเจอไอ้นั่นน่ะไอ้กระพวนอ่ะ ถามไปเท่าไหร่นะ
<laughs>
ฉันไม่เห็นมีขายร้านเลย
มีหลายร้าน
จริงเหรอ
อืม
พี่กินไหวไหมล่ะพี่กินไหว
ก็น่าสนนะ
นี่ห้าบาทเองนะเชียงใหม่
หืม ไหน เป็น magnet อะเอาไหม กินดีไม่กินดีวะเนี่ย
ไหวปะล่ะ
กินไหวอยู่หรอก
กินไหวไหมกินไหวก็กิน
อืมไม่อะไร
เพราะว่าเขาอะไม่ไหว
อืม ได้เรียกร้องได้เป็นข้อเรียกร้องเป็นคาใจอ่ะเนอะ
คาใจว่า
ยังไม่กินเลย <laughs> มีข้าวซอยกำแพงดินอีกตัวหนึ่ง มันคาใจอ่ะเนอะเสือก
ต้องมาพักลอยใหม่
เสือกปิดไว้ละ
มาพักลอยใหม่นี่ขอห้องเลยขอห้องห้าสิบสาม ที่นอนไม่มี
<laughs> หาเผื่อแล้ว
ก็ทะลุมาออก
เดี๋ยวตีห้ามาเจอกัน